ในแต่ละวันเนาะเรามีหน้าที่บทบาทหลายอย่างเหลือเกินเนาะหน้าที่แม่หน้าที่ลูกหน้าที่เพื่อนร่วมงานหน้าที่ต่างๆที่เราทำอยู่ แต่นั่นแหละ บางครั้งเราก็แบบ มันความเครียดความทุกข์ความอะไรอย่างเงี้ย แต่หลายๆครั้งทุกครั้งเราจะปรึกษากับลูกเราจะคุยให้ลูกฟังเขาบอกว่าเอ๊ะเป็นแม่อะไรแม่ก็อายุมากกว่าลูกแล้วทำไมต้องปรึกษากับลูกทำไมต้องคุยกับลูก คือทุกสิ่งทุกอย่างเรา
แล้วตัดให้เท่ากันนะชี้โดด
มันเหมือนแบบปลูกฝังไว้ในหัวของเราอะนะว่า ลูกคือแรงบันดาลใจลูกคือเพื่อนลูกคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสามารถที่จะคุยได้พูดได้เนาะ
แต่มันก็
แต่บางครั้งเราก็ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือคนที่ตัดสินใจอะ จะเป็นตัวเราเองแม้คุณจะปรึกษาลูกคุยกับลูกลูกให้คำแนะนำโดยเฉพาะเนี่ยใกล้ตัวเนาะไม่ว่าจะเป็นหนังสือไม่ว่าจากการ
ทำให้มันแบบเนี้ย
ทำคลิปวิดีโอ เราก็ถามลูกว่าเป็นไงบ้างลูกแม่จะลงคลิปวิดีโอตัวนี้แม่จะทำอย่างนี้นะแม่จะตัดต่อแบบนี้นะอะไรเงี้ย
ไป คือแบบห้ามดึงเยอะห้ามตัด เท่ากันอย่างแรง
ลูกก็ช่วยดูให้
เอา ที่ตัดไปเมื่อแรก
คือถ้าเราไปปรึกษาถูกคนน่ะ
ไม่ใช่ตอนนี้ก็ ชี้โดดชี้เดทางซ้ายทางขวาสั้นยาวไม่เหมือนกันด้วย
แล้วเขาเข้าใจในสิ่งที่เราทำหรือเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่อะ เขาจะให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาไปในทางเดียวกันกับเราได้แต่บางคนเราไปปรึกษาทำคลิปวิดีโอ แรงบันดาลใจหรืออะไรเงี้ยหรือหนังสือเงี้ยเขาไม่ชอบอ่านหนังสือเขาไม่ชอบทำคลิปวิดีโอเขาไม่ได้ชอบเสพสื่อเหมือนเราเขาไม่ได้ชอบทำแบบนี้เหมือนเราคล้ายๆเราอะไรเงี้ย
เสร็จหรือยัง ว่าเสร็จแล้ว แปลกมาก
เขาก็จะ
แม่สัญชาตญาณคนน่ะที่จริงอ่ะแม่ต้องรู้ว่าทุกคนต้องรู้ว่าแบบ
ให้คำแนะนำแบบ โอ้ยอย่าทำเลย มัน ไม่โอเคหรอกทำไม่ได้หรอก
การที่เราจะจับหรือว่าอะไรเงี้ยคือมันต้องเคยเห็นในตัวอย่างที่เขาจับอย่างเงี้ยแล้วเขาก็
อ่านหนังสือก็มันไม่เห็นจะได้ความรู้หรืออะไรอย่างนี้เลย ซึ่ง
ตัดเล็มนี้ใช่ไหมแต่ว่าแม่อะจับเป็นปอยแบบเนี้ยทำให้มันไม่เท่ากันแล้วมันก็ชี้โดดชี้เด่แล้วแม่ไม่เคยเห็นว่าแบบ
ต่างๆนานาเราเข้าใจแล้วว่า ถึงเราจะปรึกษา ลูกก็ตามเนาะถึงปรึกษาใครก็ตามสุดท้ายคนที่เลือกจะตัดสินใจที่จะทำหรือไม่ทำอะ
ช่างต้องทำอย่างเงี้ย งงมาก คือสั
มันขึ้นอยู่กับ
ญชาตญาณ
ตัวแม่เองตัวเราเองนี่แหละ
สัญชาตญาณคน
ที่ว่าจะตัดสินใจทำอะไรในสิ่งที่เราไปคุยมาเราทำมา
ต้อง เคยเห็น หรือว่าแบบ
ถ้าเราไปคุยกับคนอื่นคนที่เคยทำวิดีโอแล้วเขาบอกว่าเขาทำสำเร็จนะอะไรเงี้ย
มันต้องทำอย่างเงี้ย อยากเป็นช่างแต่อยากเป็นช่าง
เราก็จะมีแรงบันดาลใจใช่ไหมเพราะไปในทางเดียวกันแต่ถ้าไปคุยกับคนที่ล้มเหลวหรือทำไม่สำเร็จเขาก็จะบอกว่าอย่าทำเลยเราเคยทำมาแล้วอะไรเงี้ยมันไม่สำเร็จหรอกใครจะมาฟังเธออะไรเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เราเลือก
แต่ในการจับตัดผมให้ลูกค้าคือจับไม่ถูกจับเป็นปอย ยอด
ขอบคุณนะ